แต่ตอนนี้เป็นการกลับมาโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้ง คู่รักคู่แค้นนะครับ
เอาละฮะ Iraq ไทยครับแมตช์ต่อมาครับเอาตัวสำรองมาหน่อยฮะแมตช์นี้เราเปลี่ยนตัวนิดนึงนะฮะเราเอาปกเกล้าอนันต์ลงมาแทนมงคลทศไกรนะครับ
ทีม เอาละครับมงคลนี่จะไปพักหนึ่งแมตช์เล่นมาสองแมตช์เลยช้า
ไทย Iraq ฮะถ้าเกิดถ้าถ้าไทยตอนนี้ไทยแข่งไปสองแมตช์เนี่ยมีแต้มเดียวถ้าแมตช์นี้ไม่ชนะเนี่ยโอกาสก็น้อยลงไปมากๆแล้วนะฮะ
แข่งขันกันที่กรุงแบกแดดนะครับ
เอาไม่ให้เขาเล่นเป็นกลางฮะ
เฮ้ยอ๋อเขาเปลี่ยนสนามไปที่โมซูแทนนะครับโอ้โหช่วงนี้มีการรบกันค่อนข้างหนักนะครับอ๋อ
เล่นที่ Iraq ฮะ
อ๋อเล่นที่อิหร่านหรือ Iraq Iraq
เอาอิหร่านอิหร่านอิหร่าน
อิหร่านแล้วกันอิหร่านนะครับไม่ดูไม่ค่อยเป็นกลางเท่าไหร่อย่างที่ได้เรียนแจ้งไปนะครับ
กรรมการคนเดิมเลยนะฮะ
โอ้โหนะฮะอันนี้อาจจะต่อไปสิบหกนาทีนะฮะ
เอาละครับแมตช์นี้ฮะเสมอกันมาล่าสุดครับสองต่อสอง
โอ้ยมีคนแบบมาจากอิตาลีด้วยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยดูครับความคล่องแคล่วของนักเตะตะวันออกกลางครับ
โอ้โหสุดยอดมากฮะฟาดี้มาฟาดี้ไปที่บารี่
ฟาดี้อยู่เลอยู่เลสเตอร์ป่ะฮะ
ฟาดี้ไม่ใช่นั่นวาดี้ครับผม
อ๋อวาดี้ไทยตัดได้ครับ
ทริสตันนะฮะ
ยังไม่อยู่ครับ
ส่งมาให้เจครับเจครับนะฮะ
เอาฮะ
กรวิทย์ กรวิทย์ไปที่ทริสตัน ปกเล่าปกเล่า
ลงมาแล้วฮะสารัตครับเอาละฮะลียองเปียวเกาหลีนี่ชมสารัตเลยนะว่าเป็นผู้เล่นไทยที่อนาคตไกลมาก
ชนาทิพย์ ลียงเปียวนี่คือเป็นท่านผู้นำเหรอหรือว่าอะไรฮะ
เอ่อเอ๊ะนักมวยวะนั้น
อ๋ออ๋อ
ผมจำชื่อไม่ได้เอาลูกนี้อุ้ยตัดหลังไม่หลุดครับ
บาลี่ครับโอ้โหคนนี้มาจากอิตาลีนะฮะ
เปิดมาไทยมีโอกาสฮะ
ฮิวมี่ฮิวมี่มา
เนื่องจากเล่นห้าทีนะครับฉะนั้นยิงลูกเดียวก็มีสิทธิ์แล้วครับ
กาซิมนะฮะ
ฟุตบอลแบบนี้
ฟาดี้ส่งให้นัสซิฟนัสซิฟ นาซีฟนะฮะ
โอ้นาซิฟหลบฮะ
เออฟาดี้ฟาดี้ไปโอ้โห
ไม่เอานะ
บุญมากับให้กวิน
อุ้ยกับวินวืดนี่ฮาเลยนะครับผม
กวินลงให้ลิดวานลิดวานเจครับมาฮะเจครับ เจครับนี่เป็นเอ่อ พระรองใน Twilight Saga นะครับ
อ๋อเจครับนั่นเจคอปป่ะฮะ เจคอปโอ้
<laughs> เออ สารวัตรนะสารวัตรไปแล้วฮะชนาทิพย์
เจยังไม่ออกลีลาเลยนะฮะ
โอ้โหเกิกฤทธิ์เกิกฤทธิ์
ยัง เกิกฤทธิ์ก็
เกิกฤทธิ์ล็อกหลบในพื้นที่ว่างครับผม
ไม่มีใครเลยฮะเกิกฤทธิ์ล็อก
ชนาบูลส่งให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์ยัง
เจครับ
ส่งด้วยเท้าขวาทริสตอง ลากขึ้น ล็อกหลบนะฮะปกเล่าปกเล่านะฮะ
ปกเก้าส่งมาเอาครับธีรศิลป์ชิงมาธนาทิพย์
ธีรศิลป์โอ้โหชนาทิพย์ไปแล้วฮะ
เอาครับบอลทูลูกนี้ยิงยิงยิงไหมยิงยิงแล้วอุ
อื้
ย
ม
เฉียวเสาออกไปฮะ
เฉียดออกไปแค่หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นครับลองดูภาพช้าครับห่างแค่นิดเดียว
โอ้โหธีรศิลป์ฮะ
ถ้าบิดข้อเท้านิดหน่อยนี่โอ้โห
อดีตผู้เล่นอัลเมเรียนะครับในลาลิก้าสเปนนะฮะ
โอ้โหสุดยอดเป็นตัวจริงตลอดเวลาเลย
สำรองครับส่วนใหญ่ยิงลงลงไปลูกยิงเข้าลูกหนึ่งฮะ
ครับผม เฮ้ยสุดยอดนะถือว่ายิงในแบบ
ลูกหนึ่งสุดยอดฮะ
แบบลีกแบบสูงสุดของสเปนได้นี่
คนไทยคนแรกฮะ
สุดยอดนะฮะ
ยอมรับฮะ
อาอาอาดิลนะฮะอาดิล
หลบกันมุกโอ้ลูกนี้เอาแล้วครับหลุดเดียวครับ
โอ้โหนาซีไปแล้ว
นาซีฟหลุดมาแล้วฮะยังไงฮะ อู้กองหลังไทยดีมากครับเร็วมากครับแม่นายคริสซองโด
โดนลุมสาม ลุมสามลุมสามลุมสาม ทรีซัมนะฮะเมื่อกี้
โอ้โหชะหลบได้ครับ
โอ้โหฮิวมี่ส่งให้ฟาดี้ครับ
อุ้ย
ไม่ฟาวนะฮะโดนบอลก่อน
นะครับผมเจ้าอุ้ยครับธีรทร
บุญมา ชื่ออะไรนะฮะ
ธีรทรบุญมาทันเจ้าอุ้ยฮะเจ้าอุ้ย
อ๋ออุ้ยเมื่อกี้ฟังเป็นอุย นะฮะ
เอาคุณอุ้มฮะโทษทีอุ้มฮะ
ไปแล้วฮะ เออเอออ๋อโอเค
คุณก็ไม่แก้ผมเลย
<laughs> ผมไม่รู้
ขอบคุณมาก
<laughs> ผมไม่รู้เหรอ
ธีรศิลป์ครับส่งกลับมาครับชนาทิพย์
ไปแล้วครับชนาทิพย์ไปแล้วปกเล่าปกเล่า
รู้สึกแมตช์นี้ทีมไทยกองกลางดูแน่นขึ้นนะฮะหมดเวลาครับแบบโง่ๆนะครับแป๊บเดียวหมด
โอ้โห
ศูนย์ต่อศูนย์ครับไทย Iraq
สุดยอดนะฮะ
มีการด่ากันเล็กน้อยครับ
แบบ
ไม่มึงไม่ส่งวะให้
เออเฮ้ยมึงแม่งกูมัวแต่ดูกางเกงมึงอะสีมึงอะ
สังเกตภาพของเครื่องเพสีนะฮะ
โอ้โห
เสื้อเซอร์นี่ไม่ธรรมดา
เออเนอะ
เหมือนเดะ แกสปอร์ตน้ำส้มดังมาก
แกสปอร์ตนั่น เอ็ม สปอร์ตนั่น เอ็มสปอร์ต
กรีนสปอร์ตฮะโอ้
กินสปอร์ตเอาไม่ใช่ เอ็ม เหรอ
โอ้ย
<laughs> ตอนนี้ผมกินอควาเรียสเว้ย
อ่าฮะกลับมาที่ฟุตบอลต่อเลยนะครับผม
นี่ ครับผมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมต้องกินซันโว
อ๋อ
เออครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
เอาแล้วลูกนี้ทันไหมไม่ทันครับสาวไทยเรียกว่าตีรถเปล่าครับทีละใครฮะ
โอ้โห ฮะคืออะไรฮะเตะรถเปล่าคืออะไรฮะ
ตีรถเปล่าคือวิ่งสุดแรงฮะแต่บอลออกแล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับผมตีรถเปล่าครับ
ต้องการจะโชว์ให้
คือเปลืองน้ำมันเสียตังค์ฟรีอะไรประมาณนี้
ไม่เป็นไรเขาต้องการจะโชว์ให้พี่ซิโก้เห็นครับว่าความทุ่มเทเป็นอย่างไร
นะฮะนักเตะทุกคนต้องเต็มที่ครับ
นะครับฮิวมี่นะครับส่งไปให้นาซีฟโอ้โหตัวนี้ตัวแสบเลยครับ
เออเวลาเท่านี้ผมงงว่าที่มันยิงกันสี่หนึ่งมันยิงกันได้ยังไงฮะ
โอ้โหครับ
ลูกนี้เอาละครับลูกนี้หลุดหรือเปล่าอุ้ยธนบุญ
โอ้โหไม่เป็นไรฮะมี มีบุญมามาอยู่ฮะ
แหมนะฮะไทยแก้มาชนะทิพย์
ไปให้ชนาทิพย์
กองหน้าไทยต้องหาช่องว่างมากกว่านี้นะครับตอนนี้ฮะ
ซารัชซารัชไม่ได้พูดซารัชมาสองแมตช์แล้วนะฮะ
เอาฮะ
ปกเล่าปกเล่าเจครับ
หกเก้าลงมาใหม่ครับส่งไปหลังฮะโอ
ประคุมประกบอยู่
้
ปกเล่าเจครับนี่ วิ่งเป็นหมาป่าเลย
ไทยถูกกดดันนะฮะแต่บอลไม่ขึ้นหน้าเลยครับตอนนี้ครับส่งกันได้แต่ไทยในเขตของตัวเองฮะ
นะฮะ เกิดฤทธิ์
เอาละครับมานะธีรศิลป์ธีรศิลป์ส่งกลับมาลูกนี้ยังไง
ไปแล้ว ส่งให้ใครได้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 โอ้
ยังไงครับ ชนาทิพย์ล็อกโอ
โอ้โหเสีย้จังหวะไปแล้วเสียจังหวะไปแล้ว
ยโดนแย่งฮะ
โหมีการเสียบกันด้วยฮะ
เอาละครับ
อาดิวไปแล้วอาดิว
Iraq
นาซิฟ
Iraq หลุดนะฮะ
โอซิมมาโอซิมเอ้ยกา
หลุดฮะลูกนี้สไลด์โอ้สวยงามครับแม่
กาซิมกาซิม ดาซิมฮะ
ดาซิมนะสตรีทไฟเตอร์ครับผม
อ๋อฮะนี่กาซิมกาซิม
ธนบูลครับดีมากครับมาแล้วฮะ
ไปแล้วบุญมาขึ้น
ธีรทร
ทีละสิวทีละสิวทีละสิ้นทีละสิ้น
โอ้โหตอนนี้นาทีที่เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับเวลานี้ไปไวมาก
ยังคงจ่ายบอลแบบ
เสมอนี่ก็ไม่ดีสำหรับทั้งคู่นะฮะแมตช์นี้ ขอประตูเดียวครับทีมไทย
ทีมไทยจะสามารถทำลายสถิติได้ไหมชนะในบ้าน
ปกเกล้า
Iraq ครับ
โอ้เอาฮะ นาทีแปดสิบแล้วครับสิบนาทีสุดท้ายครับ
ทริสตันประกบดูทาง
น่าจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายเลยด้วยซ้ำครับลูกนี้ เสียวฮะไม่ทันเอาครับปกเก้าแย่งบอลได้ปกเก้าเปิดไหมปกเก้าเปิดไป
เฮ้ยเออผมเพิ่งสังเกตว่านี่มันวิ่งกันแบบ ไม่กี่เมตรนี่มันกินไปแบบประมาณยี่สิบวิแล้วอะ
ใช่สิเอาครับอุ้ย
เออ ไปแล้วฮะเกิกฤทธิ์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 
เกิดฤทธิ์เดือดครับลูกนี้เปิดมา
มงมงอือ
ทีละสิอุ้ยยังได้
ได้ไหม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 
เอ้ยทีละทอนทีละทอนเปิดไทยบี้ครับเอ้ยเอาทีละทีละเอ้ยยิงไอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย โอ้โหนึกว่าเข้า สุดยอดครับอาฮะ
โอ้โห
นาทีสุดท้ายครับทดเวลาหนึ่งนาทีครับไทย
ทำไมไม่ได้หกนาทีอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อยหมดเวลาครับ
หมดเวลาครับ
โอ้โหลูกเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายฮะ
ผมว่ามันเป็นที่กางเกงบอลนะครับ
ยิงเข้านี่หายเป็นเกงไม่เข้ากับเสื้อเลยนะฮะ
จริงๆฮะผมว่ามันเป็นที่กางเกงบอลจริงๆเออคือเหมือนแบบเขาสลับเสื้อกันอะคือเมื่อกี้มันเป็นสีเสื้อของ
โอ้โหใครดีไซน์วะเนี่ย ใช่
ของ Iraq เลยนะ
ไทยครองบอลเยอะกว่าทุกแมตช์เลยนะฮะชนาทิพย์ได้ถึงหกจุดห้าครับ
โอ้โหแต่ชนาทิพย์ ชนาทิพย์นี่น่าจะได้เป็น Man of the Match นะฮะ
เราเกือบจะเปลี่ยนตัวออกนะครับเมื่อกี้นี้แต่เราไม่เปลี่ยนครับ
เออ ทีแรกจะโอ้โหสาวๆนี่
สรุปแมตช์ที่สามต่อเลยนะครับผมนะฮะก็เป็นญี่ปุ่นตอนนี้มีเก้าแต้มแล้ว
เออ
ญี่ปุ่นชนะสามแมตช์รวดเลยนะครับออสเตรเลียครับยังมีหกแต้มเท่าเดิม
ครับ เออ
ไปแพ้ญี่ปุ่นนั่นเอง
อ่าฮะ
นะฮะเกาหลีครับเกาหลีมีหกแต้ม
อ่าฮะ
ขึ้นมาแล้วนะฮะเกาหลีนะฮะ ไปชนะกาตาร์ หนึ่งศูนย์
ครับ
นะครับผมตามด้วยไทยครับเสมอกับ
อิ Iraq
Iraq ไปศูนย์ต่อศูนย์
โอ้โหนี่คือ
ก็เลยได้แต้มเพิ่มขึ้นมาเป็นสองแต้ม
นี่คือยังไงเราก็จะไม่มีทางชนะเขาเลยใช่ไหมเนี่ย Iraq เนี่ย
ยังไม่แน่ครับผมอันนี้แค่ในเกมคุณ
เออ อ๋อในเกมโอเค
เราวิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆ
ก็แบบขนาดออกไปนอกบ้านก็ยังไม่ชนะเขาสักทีไง
ส่วน Iraq กับกาตาร์ก็มีหนึ่งคะแนนเท่ากันนะฮะมาดูแมตช์ที่สี่ของไทยครับไทยเจอกับออสเตรเลีย
โอเค ครับผม